Survive เลย
ใช
ประเดิมเพลงแรก
เพล่งโปรดเหรอคะหรือยังไง I Will Survive
ก็นัทว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบมันมันก็ฟังแบบ forever มันเป็นเพลงอมตะไงคะ คือใครๆก็น่าจะจะรู้จักเพลงนี้กัน นัทว่าเปิดตัวแบบสนุกสนุกใช่ค่ะ
มันเป็นเพลงสนุกแล้วปลุกชีวิตด้วยนะ
ฮะ
ปลุกชีวิตปลุกความชีวิตที่วา
ชีวิตชีวา อ่า
<laughs> ก็น่าจะมันก็ปลุกอยู่แล้วเพลงเนี้ย
กระเทยเต้นฉ่ำ
<laughs> ใช่ส่วนเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ว่ามีมีหลาย
ว่า
ๆ ท่านแบบชอบไงก็ก็คือเราก็ต้องเสิร์ฟไงชีเสิร์ฟไง
ทีเซอร์ว่า
ชีเสิร์ฟให้ใช่ปะ
ขอขออัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้
ค่ะ
อ่าเรื่องงานเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างเผื่อแบบ
ค่ะ งานใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็มีแบบประมาณหนึ่งอะนะคะก็มีคอนเสิร์ตอยู่บ้างแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใดๆอีกต่อจากนี้เดี๋ยวติดตามมีอีกค่ะแต่เป็นคอนเสิร์ตน่าจะ
เอฟ ซีตาม
on stage นะคะแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าภาพยนตร์ค่ะอยู่อยู่ในในแพลตฟอร์มหนึ่งในช่วงน่าจะประมาณเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดอะไรประมาณนี้ค่ะเดือนแปดค่ะ
ว้าว
อันนี้ถ่ายทำเสร็จหรือยังคะ
ในในแพลต ถ่ายเสร็จแล้วค่ะแต่ว่ารอกำลังตัดต่อทำอะไรอยู่ใช่
spoil ให้ให้นิดนึงได้ไหมว่าแบบเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาพยนตร์เหรอคะก็
ใช่ค่ะ
เอาในในใน Netflix แล้วกัน
อ่า
ค่ะเอาแค่นี้ก่อน
อ๋อ
โอเคนี่ก่อน
เอาที่ก่อน
ดูได้แค่นี้ค่ะ
แต่ว่า
บทบาทก็บทบาทก็บอกจะไม่ได้
บทบาทน่าจะ
ขาอะไรนะ
บทบาทยังบอกจะไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงอะไร
ยังไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันก็ถ้าถ้าคนตาไวๆเห็นอาจจะมีโปรโมทไปแล้วนิดนึง
อ่า
แว็บหนึ่ง
แบบเดียวด้วย
ใช่แว็บหนึ่งค่ะ
เอ๊ะจริงความน่าสนใจที่ที่ทำให้เราตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าเข้าทางค่ะอา <laughs> นี่ใบ้แล้วนะ
อื มอันนี้ใบ้แล้วอันนี้ใบ้แล้ว
หนึ่งเข้าทางสองก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนในที่ได้เห็นกันในภาพยนตร์ที่เห็นเห็นอ่ามันจะแบบแตกต่างจาก
หรืออาจจะเป็นเพราะ
จากที่เห็น
character ไม่เคย
คาแรกเตอร์ก็คล้ายก็มันก็มีความใกล้เคียงบ้างไม่ใกล้เคียงบ้างแต่ว่ามีคำว่าเข้าทางแล้วกันอ
เล่นมาก่อน
เออ
ามีคำว่าถนัดอ่า
อ่า
แสดงว่าต้องมีร้องเพลงในเรื่องด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่บอกอันนี้พี่น่าถือว่าเล่นในรอบกี่ปีอะคะ
ไปนานไหมคะ
<laughs> สำหรับภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็หลายปีค่ะมากๆเลยเหมือนกัน
หลัก
ใช่ค่ะหลายปีมากๆอะก็มากๆอะก็ต้องมีหลักสิบค่ะใช่
หลัก หลักสิบ อ๋อ
เพราะว่าอยู่วงการมาสยี่สิบห้าปีก็อายุยี่สิบห้าเองก็เลย
เหตุผลที่เรา เอ้ย
ใช่ค่ะยี่สิบห้า
คิดว่า ตอนอายุสิบห้าเนาะ <laughs> ง่วงจริง
เหตุผลที่เรารับงานภาพยนตร์น้อยเพราะอะไรอะคะนานๆ
งานแสดงเออ
นัทว่ามันอาจจะจังหวะโอกาสมากกว่า
รับทีอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้านี้มีติดต่อเข้ามาบ้าง แต่บางทีมันเหมือนยังยังอาจจะยังยังไม่ไม่อยากไม่ได้ตรงกับที่เราแบบเราไม่อยากนำเสนอในสิ่งที่เรารู้สึกว่ายังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยบังเอิญมันมันถูกทุกข้อ ก็เลยแบบอาพอดีมันนัทว่ามันอยู่ที่เวลาวันเวลาพอมันมาจูนให้มาเจอกันมันก็ก็เลยเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นใช่ค่ะ
เหมือนช่วงนี้พี่นัทกลับมารับงานแส
ใช่ ก็อย่างงานแสดงก็ยังมีพวกอย่างละครที่เล่นให้คุณแอนไป ก็สักปี สอง ปีมาก็ ก็ค่อย ๆ มี แต่แบบก็ต้องให้มันเหมาะกับเราด้วยอะค่ะ บางทีบางเรื่องมันก็ไม่ได้แบบมาแบบบทมันไม่ได้ง่ายอะ ที่จะแบบ เออ บางคนเขาอาจจะไม่คิดว่านัทจะเล่นหรือเปล่า บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย พี่นัทอาจจะไม่รับหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ ก็ยังรักวงการบันเทิงยังได้ ได้ทุกแขนงอยู่ค่ะ นอก นอกแค่ว่าให้เหมาะเท่านั้นเอง
อย่างเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดอะค่ะในการรับอะค่ะคืออะไรคะในการรับ
แสดงว่าคน ในการรับ
อ๋อในการรับใช่ไหมคะ
รับงานแสดง
หลักในการรับคือเอาเป็นว่าชอบถูกใจ คือจริง ๆ มัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ อุ๊ย นางเอกหรืออะไร คือมันเป็นตัว ตัวที่มีความสำคัญน่ะค่ะ จริง ๆ อาจจะแบบไม่ ไม่ต้องเยอะก็ได้ หรือว่า แต่ขอให้มันเรื่องราวมันน่าสนใจ มีความแบบ เออ แบบได้แสดงความสามารถอะไร ป หรือเรื่องที่มันแปลกใหม่อะไร แบบที่ไม่เคยเล่น อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
เพราะด้วยความที่พอเรานานๆรับทีก่อนหน้านี้เหมือนจะมีคนเข้าใจว่าเออ
จริงๆ
fade ๆจากวงการการแสดงไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบ
อ๋อ
กับการแสดง
อ่
ใช่กับงา
ไง
า
นแสดงใช่ไหมคะ ก็น่าจะเน้นไปทางร้องเพลง คนเห็นนัทใน พาร์ต บน on stage มากกว่า เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้นึกถึง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยินดีค่ะ เพราะว่าได้ทำงาน เราก็อยู่วงการมานานน่ะ ก็เริ่มจากเล่นหนัง เล่นละคร พิธีกร ก็ทำมาทุกอย่างแล้วเหมือนกัน แต่แค่ว่าช่วงไหนที่เราได้ ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษเท่านั้นเอง
ขออนุญาตถามเรื่องล่าสุดได้ไหมคะที่แบบไปเที่ยว
ค่ะ ไปเที่ยวเหรอ
เอ
<chuckles>
อ
ใช่
ได้ไหมคะเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะยินดี
ได้กลับบ้านเกิด
ก็จริง ๆ อะ คือที่บอกว่าไปเที่ยวอะ ไปเที่ยวบ้านเกิดคือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นัทเกิดที่นู่น แล้วพอดีมีวันเกิดของคุณพ่อบุญธรรม เขาก็บอกว่าเขาจะจัดปีเนี้ยแบบปีสุดท้ายแล้ว เขาจัดมาหลายปีแล้ว เหมือนแบบพออายุแบบ เจ็ดสิบ อะ เขาก็อยากจะแบบเลขสวย ๆ แล้วก็ปิดจ็อบไม่ ไม่จัดแล้ว
ก็เลยต้องไป
ก็เหมือนกับว่าเรา เขาชวนนัททุกปี เพราะเขามาเมืองไทยทุกปี ปีละครั้ง สอง ครั้งเนี่ย เขาก็บอกชวนทุกปีเลยว่า ยูไปสวิสนะ เราก็ได้ค่ะ ไปสวิสอีกนะ ได้ค่ะ ผ่านไปเกือบ สิบ ปี แล้วก็ไม่ได้ไปสักทีหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ จนเขาก็บอกว่าปีนี้ยูต้องมานะ ก็เลยได้ไปพอดีฟ้าโปรดปิดเทอม แล้วเราก็เคลียร์งานได้พอดีช่วงโล่งค่ะ ก็เลยได้ไปแล้วแบบ เออ อากาศก็ดีในช่วง ห้า วันแรกไป สิบ วัน แบบ ห้า วันหลังก็อาจจะมี มี มีฝนมีอะไรบ้าง พอนัทกลับมาแดดออก สวนกับพี่เจด้วยนะ พี่เจก็ไป
เออ
ใช่ก็
อันนี้ในรอบกี่ปีครับพี่นัทที่ไม่ได้กลับไปเที่ยวสิบสิบเหมือนกันปะ
ในรอบที่โอ้โฮสิบกว่าปีค่ะ สิบสาม ปีได้ใช่ใช่ค่ะ
โอ้สิบสามปี
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะไหม
บรรยากาศเออก
สวยมาก มันเป็นบางเมืองที่นัทก็ไม่เคยไป เช่นแบบนัทได้ไปร่อนในนั้นด้วยนะ
อะไรครับ
เขาเรียกอะไรอะ พ
โรลเลอร์คอส
เป็นเหมือนแบบ
เครื่องร่อนเหรอ
ร่อน เป็นเครื่องร่อนที่มีคนนั่งด้วยอะค่ะเอ่อ
อ๋อ
ก็อันนั้นน่ะนึกในใจแล้ว Skywalk Sky High อะไรสักอย่างอะค่ะ นัทก็แบบเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตบอกว่าจะต้องไปเล่นให้ได้ แล้วก็คิดว่าถ้าไปเล่นต้องเล่นที่สวิส แล้วก็ได้ไป แล้วก็อากาศดีพอดีเลยวันนั้นวันสุดท้ายที่อากาศดี ก็เลยได้ ล่อนข้างบนแบบว่าสนุกมาก
ไม่กลัวไม่ขาสั่นเหรอคะ
อยากให้ทุกคนไปนะคะ
ไม่กลัวไม่ขาสั่นเหรอหรือว่าชอบ
ความสูงเท่าไหร่ที่จะต้องขึ้นไป
เออ
ก็ยอดเลยภูเขาก็มีค่ะ ก็ลอยบนฟ้าค่ะ ก็สูงมากค่ะ
เรียกว่าเล่นของสูงเลย
วันเกิดเราเปลี่ยนแปลง
ต้องไปดูใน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 ไอจีก็จะแบบมันตอนแรกอะเขาบอกว่าว่างที่หนึ่งใช่ไหมคะ
เออ
พอไปถึงงานเขาบอกว่างสองที่สองที่ก็หาเพื่อนไม่มีใครเล่นเลยพอถามฟ้าโปรดฟ้าโปรดบอกว่า no way ไม่เล่นพอสักพักหนึ่งคุณครูที่เป็นเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปนะเขาบินมาสามสิบห้าปีแล้วนะแล้วบอกแล้วอีกคนนึงอ่ะที่บอกว่าสองคนอ่ะครูอีกคนนึงบินอายุยี่สิบห้าเอง
อ๋อ
บินมาแค่ห้าปีแปลว่าเขาบินตอนอายุยี่สิบใช่ป่ะบอกงั้นมาเมียไปเล่นกับคุณครูที่เป็นอายุน้อยก็ได้แล้วฟ้าโปรดเอา master ไปเลย
อ๋
เออ
เขาก็เลยบอกก็ได้
อ
ก็ได้
อ่า
เออพอขึ้นไปนางก็โอ้โหเมาท์มอยแบบมีความสุขเด็กก็แบบกล้าเขาเก้าขวบเองนะคะ
เออ
อู้แต่เก้า
ซึ่งคนสวิสเองเขายังแบบเขาบอกเขายังไม่กล้าเล่นเลยอะค่ะแต่บางทีอากาศมันดีด้วยแล้วมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอยากให้ทุกคนได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆถ้าใครได้ไปนะอันนี้แค่ชวน
ติดใจไหม
ชวน
เฉย
ครับพี่นัท
ทุกคนไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์
ๆไม่หมายถึงว่าใครที่ไปสมมติว่าใครได้มีโอกาสไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปเมืองไหนเขาก็มีทุกที่อะค่ะแต่ว่าก็คุณก็แค่ลองเข้าไป
ต้องต้องต้องไปเล่น
search ดูว่ายังไงมันก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ร่อนแบบหวือหวามันไม่ได้เล่นไวกิ้งอะค่ะมันเป็นแบบเหมือนเราลอยไปบนท้องฟ้าอิสระเหมือนอยู่กับนกเหมือนเราเป็นล่องลอยแบบ
เฉลียว แล้ววิวรอบข้างบรรยากาศมันสวยมาก
สวยใช่ค่ะแล้วก็มันได้ความอิสระได้ความได้เขาเรียกว่าทำอะไรที่แบบข้ามขีดจำกัดของเราอะที่เราคิดว่าความกลัวอย่างเงี้ยมันจะกลัวตอนที่เราเริ่มต้นเพราะเราจะคิดไปเองว่ามันจะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแค่ยูวิ่งไปอย่างนี้นะพอลอยไปแล้วยูยังวิ่งอีกสักหน่อยนะซอยเท้าถี่ไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงปุ๊บเขาก็ให้เรานั่งลงไปที่เบาะแล้วก็กลายเป็นนั่งเหมือนเก้าอี้นั่งลอย
อ๋อ
แต่แต่พี่นัทดูสดใสแบบเหมือนเต็มอิ่มกับบรรยากาศเลยก็เลยแบบพร้อมที่จะมาเดินหน้าสู้กับงานต่อเลยใช่ไหมพี่
อยากไปไหมอยากไปไหม ใช่ ใช่คืออากาศดีเต็มอิ่มแล้วก็อาหารด้วยค่ะโอ้โหได้กินอะไรที่แบบอยู่เมืองไทยไม่ค่อยกินไงเอออยู่เมืองไทยเราก็กินอาหารแบบ
อ่า
clean clean หน่อยกินผักกินเยอะๆใช่ไหมคะกินอาหารบ้านเราอะพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย herb แต่พอไปนู่นก็ได้ขนมปัง
อ่า
ได้ชีสได้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
เอนจอย
ไป enjoy หน่อย
อะไรอร่อยคะสวิตเซอร์แลนด์อะไรอร่อย
เหมือนได้อ่า
สวิสก็ต้องเป็นพวก raclette ฟองดูพวกชีสช็อกโกแลตของเขาจะขึ้นชื่อแล้วก็ Zopf นะคะ
อ่า
Zopf เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะเป็นขนมปังที่เป็นรูปเกลียวเหมือนถักเปียค่ะ
อ๋อ
กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ
อ่า
เหมือนเป็นเซลล์ให้เขาเลยเนาะ
แนะนำ อ้าวประเทศสวิสมีอะไรน่าเที่ยวเยอะแล้วก็ไปดูหมีไปดูหมี
อันนี้ติดใจอยากไปอีกไหมครับพี่ อยากไปอีกไหม
<laughs> อยากไปอีกไหมเอ่อไว้ก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> เบรกก่อนอีกสักแบบสองสามปีค่อยไปอะไรคือดู
เหมือนทริปนี้ไปเติมพลังเนาะอ่าเหมือนไปชาร์จแบต
ใช่ใช่ค่ะไปเหมือนไปไปจอยจริงๆได้ไปเที่ยวเหมือนได้ไปพักผ่อนแล้วก็ไม่ได้ไปแบบทัวร์ไปกันเองนะคะขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยมีมีได้เจอญาติได้เจอคน รักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น energy ที่ดีค่ะนัทว่าจริงๆเราถ้ามีโอกาสแค่เราไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกเนี้ยหรืออาจจะเป็นที่ที่คุณอยู่แต่เปลี่ยนที่เปลี่ยนจังหวัดไปเจอภูเขาไปเจอต้นไม้นะว่าธรรมชาติเนี่ยมันเยียวยาเราได้ไม่ว่าเราจะมี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนแค่เราไปเสพเราไปทำตัวให้เบาๆง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรที่ไหนก็ดีหมดค่ะ
ค่ะ
ใช่
พี่นัทเหมือนตอนนี้เราโฟกัสความสุขของตัวเองอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็โฟกัสความสุขเดินหน้ามันมันเหมือนมันเหมือนจริงๆทุกคนก็ ก็ต้องเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วนะคะเราเราก็ไม่ไม่ได้ต้องมานั่งคิดอะไรมากเราคิดแค่ว่าวันนี้ปัจจุบันเอ่อนัทว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่คนแค่แค่เราลืมแค่เราเตือนบ่อยๆว่าถ้าเราอยู่ปัจจุบันมัน moment เนี่ยแหละคือแบบ ที่สุดแล้ว
กับเพื่อนๆหลายๆคนต้อง
ใช่
take care มากขึ้นไหมอย่างพี่องค์พี่แอนเนี่ยก็ต้องติดต่อพี่นัทบ่อยๆไหม
โอ้จริงๆแอนกับนัทติดต่อกันตลอดอยู่แล้วค่ะใช่แค่เราบางทีไม่ค่อยได้
ติดต่อ
hang กันแต่ล่าสุดไปทานข้าวกันก็ ก็ก็ได้ทานข้าวก่อนแล้วนะก็ไปต่างประเทศแอนก็ไปต่างประเทศตอนนี้แยกย้ายกันเที่ยวนะเหมือนแบบเหมือนกับรู้ว่าเอออาจจะแบบไปเที่ยวแล้วกลับมาก็ได้เปลี่ยนนะว่าจริงๆมันแค่เปลี่ยน
เออเออเออ
energy เฉยๆค่ะใช่
โอเคคือสดชื่น
มีความสุข <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะพี่นัทเอาจริง
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ๆมันดูสดใส
ถ่ายรูปจากฝั่งนู้นก่อนเลย
พี่นัทขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสาม